คุณเคยรู้ไหมว่าพีระมิดแห่งกีซ่าไม่ได้ตั้งที่ไหนได้บนโลก แต่มันตั้งอยู่ในจุดพิเศษที่คณิตศาสตร์ของโลกทั้งใบต้องยอมรับ และถ้าคุณลองนำเส้นละติจูดกับลองจิจูดมาวางทับกันบนแผนที่ คุณจะพบสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจ พีระมิดใหญ่แห่งกีซ่าตั้งอยู่เกือบตรงกลางของแผ่นดินโลกทั้งหมด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือหนึ่งในปริศนาที่นักโบราณคดี วิศวกร และนักดาราศาสตร์ พยายามอธิบายมาตลอดหลายร้อยปี ว่าทำไมสิ่งก่อสร้างเมื่อกว่า สี่พัน ปีก่อน ถึงวางตำแหน่งได้แม่นยำกว่า จี พี เอส ลองจิจูดของพีระมิดใหญ่คือ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามสี่สอง องศาตะวันออก ละติจูดคือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าสอง องศาเหนือ ฟังดูเหมือนตัวเลขธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าเขียนให้ละเอียด คุณจะเห็นเลขที่สะดุดตา ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าสอง ซึ่งตรงกับความเร็วของแสงในหน่วยกิโลเมตรต่อวินาที สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นั่นทำให้หลายคนถึงกับขนลุก ว่าโบราณอียิปต์รู้เรื่องฟิสิกส์ของแสงก่อนมนุษย์ยุคใหม่หรือ แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์จำนวนมากบอกว่ามันแค่บังเอิญ แต่ถ้าคุณลองดูพีระมิดในมุมกว้างทั่วโลก คุณจะพบว่าการบังเอิญแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยเกินไป เพราะพีระมิดกีซ่าไม่ได้อยู่ในจุดที่สุ่มขึ้นมา แต่มันถูกสร้างอยู่บนแนวเส้นละติจูดที่ตัดกับแนวสมมาตรของโลก หรือจุดที่ถ้าคุณลากเส้นรอบโลก มันจะห่างจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เกือบเท่ากัน ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณลากเส้นตรงจากพีระมิด ผ่านไปยังจุดศักดิ์สิทธิ์ในโลกอื่น ไม่ว่าจะเป็นมาชูปิกชู อังโควัต เกาะอีสเตอร์ หรือเส้นนาสคาในเปรู คุณจะเห็นว่ามันอยู่บนแนวเส้นเดียวกันอย่างน่าประหลาด เหมือนมีใครบางคนตั้งใจวางกริดของโลกเอาไว้ แล้วสร้างสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่เหล่านี้ตามตำแหน่งพลังงานของโลก คำถามคือ ใครกันที่รู้จักระบบพิกัดโลกนี้ ก่อนจะมีเข็มทิศ ก่อนจะมีดาวเทียม ก่อนจะมีแผนที่ บางทฤษฎีบอกว่า อารยธรรมอียิปต์ได้รับความรู้จากดวงดาว พวกเขาอาจไม่ได้สร้างพีระมิดขึ้นเพียงเพื่อฝังศพฟาโรห์ แต่เพื่อจำลองระบบจักรวาลลงบนโลก เมื่อมองจากท้องฟ้า พีระมิดทั้งสามแห่งกีซ่า จัดเรียงอย่างพอดีกับสามดวงดาวในกลุ่มดาวนายพราน เข็มขัดของโอไรออน และถ้าลากเส้นตามแนวระนาบนั้น มันจะชี้ตรงไปยังดาวเหนือของยุคนั้นพอดี นี่ไม่ใช่เพียงสถาปัตยกรรม แต่มันคือการสื่อสารข้ามกาลเวลา ที่บอกเราว่ามนุษย์โบราณรู้จักระบบพิกัดจักรวาล ก่อนที่เราจะรู้จักมันเสียอีก จึงเกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ว่าพีระมิดคือแค่สุสาน หรือเป็นเครื่องหมายบางอย่างที่สื่อถึงสมดุลของโลกกันแน่ เสียงสะท้อนของคำถามนั้นยังคงก้องอยู่ทุกครั้งที่เรามองพีระมิดในมุมสูง ราวกับมันกำลังบอกว่า ที่นี่คือศูนย์กลางของบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ เมื่อเรารู้แล้วว่าพีระมิดกีซ่าอาจตั้งอยู่บนจุดที่แม่นยำเกินกว่าความบังเอิญคำถามต่อมาคือทำไมพวกเขาต้องเลือกที่นั่น นักธรณีวิทยาค้นพบว่าบริเวณที่ตั้งของพีระมิดอยู่บนหินปูนหนาแน่นที่สุดในลุ่มน้ำไนล์ แข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักมหาศาลหลายล้านตัน แต่ที่ลึกกว่านั้นคือพลังงานแม่เหล็กของโลกบริเวณนั้นมีค่าสมมาตรพิเศษ เหมือนมันถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับสนามพลังของโลก เส้นละติจูด สามสิบ องศาเหนือที่พีระมิดตั้งอยู่ คือเส้นที่ผ่านบริเวณที่สนามแม่เหล็กโลกสมดุลระหว่างแรงเหนือใต้พอดี และยังเป็นจุดที่แรงโน้มถ่วงมีค่านิ่งกว่าบริเวณอื่น ซึ่งถ้าคุณเป็นนักสร้างโบราณ และเชื่อว่าโลกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจเลือกสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ไว้ตรงหัวใจของพลังธรรมชาติ แต่ความลึกลับยังไม่จบแค่นั้น หากเราลองนำเส้นลองจิจูดของพีระมิดคือ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามสี่สอง องศา ไปเทียบกับระบบเมริเดียนของโลกในยุคปัจจุบัน มันจะอยู่ห่างจากเส้นเมริเดียนกรีนิชไปเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อย้อนเวลาไปหลายพันปีก่อน ตอนโลกยังหมุนต่างจากปัจจุบัน เส้นนี้อาจเคยเป็นเส้นศูนย์กลางโลกในมุมมองของอียิปต์โบราณจริง ๆ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาจึงเรียกอียิปต์ว่าตาแห่งโลก เพราะพีระมิดคือดวงตาที่มองออกไปยังจักรวาล และตำแหน่งของมันคือจุดที่โลกหายใจ มีนักคณิตศาสตร์ชื่อชาลส์สมิธเคยคำนวณว่าหากนำเส้นละติจูดของพีระมิดลากรอบโลก เส้นนั้นจะผ่านพื้นดินมากกว่าน้ำทะเล มากกว่าจุดใดบนโลก เหมือนพีระมิดถูกสร้างในตำแหน่งที่หมโทษที่สุดสำหรับโลกทั้งใบ ถ้าจะเลือกจุดหนึ่งให้เป็นศูนย์กลางของผืนดินทั้งหมด นั่นคือที่นี่ กีซ่า และเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ พีระมิดยังมีมุมที่สอดคล้องกับเงาของโลกในช่วงวิษุวัตเมื่อวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน พีระมิดจะไม่มีเงาเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนความสมดุลของโลกและจักรวาล แต่ใครกันที่ออกแบบสิ่งนี้ นักโบราณคดีบางกลุ่ม เชื่อว่าชาวอียิปต์อาจได้รับองค์ความรู้จากอารยธรรมก่อนหน้า ซึ่งสูญหายไปหลังภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอดีต บางคนเรียกอารยธรรมนั้นว่าแอตแลนติส และเชื่อว่าผู้รอดชีวิตจากแอตแลนติส คือผู้ที่นำความรู้ทางคณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และดาราศาสตร์ มาสู่หุบเขาใน ความรู้เหล่านี้จึงปรากฏผ่านมุมของพีระมิด ความยาวของด้าน ฐาน และมุมเอียง ซึ่งคำนวณได้สัมพันธ์กับเส้นรอบวงของโลก อย่างที่มนุษย์ยุคใหม่เพิ่งคำนวณได้เมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อน กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ พีระมิดอาจไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่มันคือสมการของโลกที่ถูกแปลงเป็นหิน เมื่อเรารู้ว่าพีระมิดถูกสร้างบนเส้นละติจูดที่สมมาตร และมีความเชื่อมโยงกับความเร็วของแสง คำถามสุดท้ายคือทำไมพวกเขาต้องซ่อนความรู้นี้ไว้ในพิกัดโลก บางนักฟิสิกส์เชื่อว่า ตัวเลขของพีระมิดเป็นรหัสจักรวาลที่สะท้อนความเข้าใจของมนุษย์ต่อความจริงสูงสุด ในสมัยที่เรายังคิดว่าดวงดาวคือเทพเจ้า แต่ชาวอียิปต์อาจเข้าใจแล้วว่า ดวงดาวคือระบบกาลเวลา และพีระมิดคือเครื่องบันทึกเวลาของโลก ถ้าเรามองพีระมิดจากมุมมองพลังงาน มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องปรับสมดุลสนามแม่เหล็ก เพราะภายในมีโครงสร้างซับซ้อนที่ช่วยกระจายแรงกดดันของโลก บางคนถึงขั้นเรียกมันว่า เครื่องจักรพลังงานสะอาดของยุคโบราณ ไม่ใช่แค่สุสาน แต่คือเครื่องมือควบคุมพลังงานระหว่างโลกกับฟ้า แนวคิดนี้ดูเหมือนวิทยาศาสตร์จินตนาการ แต่เมื่อคุณฟังเรื่องจริงทั้งหมด คุณอาจเริ่มสงสัยว่า อารยธรรมโบราณรู้มากกว่าที่เราคิด เพราะแม้แต่นาซาก็ยังใช้ตำแหน่งของพีระมิดกีซ่าในการเทียบค่าการหมุนของโลกในบางการทดลอง เกี่ยวกับการสังเกตโลกจากอวกาศ เพราะมันนิ่งและแม่นยำอย่างน่าประหลาด และถ้าเรานำเส้นละติจูดของพีระมิดต่อไปยังทิศตะวันออก มันจะตัดผ่านจุดสำคัญของโลกหลายแห่ง เช่น เมืองโบราณในเอเชียตะวันตก และพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในอินเดีย เส้นเหล่านี้เชื่อมโยงกันราวกับเครือข่ายพลังงานของโลก ซึ่งในวัฒนธรรมโบราณเรียกว่าเลไลเส้นพลังแห่งโลก มนุษย์เชื่อว่าเลไลคือเส้นทางของพลังจักรวาลที่ไหลเวียนอยู่ใต้ผิวโลก และพีระมิดแห่งกีซ่าคือจุดตัดของเลไลที่ใหญ่ที่สุด เหมือนเสาอากาศที่ส่งต่อพลังงานขึ้นสู่ท้องฟ้า หรืออาจจะส่งข้อความออกไปนอกโลก บางทีพวกเขาอาจไม่ได้สร้างพีระมิดไว้ให้คนยุคเดียวกันดู แต่สร้างไว้ให้อนาคตอย่างเรามาเข้าใจ เมื่อคุณมองจากอวกาศ เส้นละติจูดและลองจิจูดของโลกจะกลายเป็นเหมือนกริดของพลังงาน และตรงกลางกริดนั้น คือสิ่งที่มนุษย์เรียกว่ากีซ่า สถานที่ที่เส้นของโลกและจักรวาลบรรจบกัน มันจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของอารยธรรม แต่มันคือจุดศูนย์กลางของมนุษยชาติ ที่บอกเราว่าในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีเข็มทิศ ไม่มีคณิตศาสตร์สมัยใหม่ มนุษย์ยังสามารถสร้างสิ่งที่แม่นยำระดับจักรวาลได้ ด้วยพลังแห่งความเข้าใจในธรรมชาติอย่างแท้จริง และบางทีพีระมิดอาจไม่ได้บอกเล่าแค่อดีตของเรา แต่มันกำลังชี้ทางไปสู่อนาคต ว่าเราคือส่วนหนึ่งของโลกที่ต้องเข้าใจพิกัดชีวิตของตัวเองเช่นกัน